สวัสดีค่ะ พี่หญิงร้าน NC ค่ะวันนี้พี่หญิงก็จะมารีวิวพีชีพกับลูกอม Harry Potter ค่ะ หรือลูกอมทุกรสเบอร์ตี้บอทนะคะสำหรับลูกอม Harry Potter นะ1กล่องก็จะมีทั้งหมด 20 รสชาตินะคะ ก็อาจจะได้รสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะ อย่างเช่นรสกล้วยนะคะ ในกล่องนี้มีรสกล้วยรสพริกไทยดำอ่ะรสบลูเบอร์รี่รสขี้มูก แล้วก็รสสายไหมรสเชอร์รี่รสอบเชยนะคะรสดินก็มีนะรสไส้เดือนรสขี้หูรสหญ้าแล้วก็รสแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเขียวนะ แล้วก็รสธรรมดาแบบมัสเมลโล่รสไข่เน่า แล้วก็ไส้กรอกนะคะรสเลมอนมะนาวแหละ แล้วก็รสสบู่นะคะรสรวมผลไม้ แล้วก็รสอาเจียนหรือรสอ้วก แล้วก็รสแตงโมนะ ก็1กล่องเนี่ยค่ะ จะมีทั้งหมด 20 รสชาตินะ ในโลกเวทมนต์ก็รู้จักลูกอม Harry Potter ไปแล้ว ในโลกมักเกิลอย่างเรา มักเกิลชาวไทยก็ต้องไม่พลาดนะคะ แล้วพี่หญิงก็จะเป็น มักเกิลที่จะชิมลูกอมแฮร์รี่ให้ดูกัน ลองติดตามกันดูนะ เดี๋ยวพี่หญิงแกะไว้แล้วนะ นี่กล่องนี้แกะไว้แล้ว มันก็รสมันก็ ปนๆกันนะแบบว่ามันก็กลิ่นมันก็หลากหลายอะแต่รู้สึกพริกไทยดำจะขึ้นจมูกนิดนึง เดี๋ยวเทแล้วนะ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วโอเค1กล่องหมดแล้ว นี่ค่ะ สีสันน่าทานมากเลยเอ้ย ดูสิ เม็ดแบบว่าน่าทานมากอะเราจะหลับตาแล้วนะ เราจะต้องแบบว่าเสี่ยงดวงดูนะคะ ว่าจะได้รสอะไร หยิบมาแล้ว อุ้ย เอ้ยตอนนี้ปลอดภัย รสเชอร์รี่ กินเลย โอเค อร่อยอ่ะ ก็เชอร์รี่จริงๆแบบว่า หอมหวาน อาจจะมีเสียงนิดนึง หอมหวานเคี้ยวเลยนะ เชอร์รี่ หอม หวาน เปรี้ยว นุ่ม แล้วก็อร่อย ใช้ได้ใช้ได้รสเชอร์รี่ ต่อไปรสที่สอง รสที่สอง รสที่สอง อู้เฮ้ย ไม่นะ ดมก่อน ไม่นะอ๋อ green apple อุ้ยโชคดีอ่ะ รสนี้อร่อยค่ะ green apple ก็ ออกรสชาติของแอปเปิล นุ่มๆ ยุยๆ น่ากิน อร่อย อร่อย เม็ดที่สาม เฮ้ย ไม่นะ เม็ดที่สาม รสอ้วก เดี๋ยว ได้รสอ้วกอ่ะ ไม่นะ ไม่นะ ลองชิมก่อน มันไม่มีกลิ่น เอ๊ะ ไม่ค่อยมีอะไร ก็ไม่มีอะไรนะ มีแล้ว แต่จะบอกว่า มัน โอ้ยทรมาน เดี๋ยว กินน้ำก่อน มันแบบว่า รสชาติเหมือนอาเจียนนะมัน รสชาติแบบว่า เราจะอาเจียนดีไหม เดี๋ยวนะพี่หญิงกินน้ำก่อน เหมือนไม่มีอะไรจะสูญเสียอีกแล้ว ลองอีกเม็ดนึงแล้วกันนะเม็ดสุดท้ายเนาะ โอ้ยรสอ้วก ขออีกเม็ดนึง เพียง รสอะไร รสอะไร เฮ้ย ไม่นะ ไข่เน่า พระเจ้ารสไข่เน่า โอ้ยเมื่อกี้ก็อ้วกไปแล้ว นี่ไข่เน่า เอาแหละ อันนี้พี่หญิงจะชิมเม็ดสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะสูญเสียแล้ว ดมก่อน กลิ่นมันก็ไม่ค่อยจะ กลิ่นไม่ค่อยรื่นเริงรื่นรมสักเท่าไหร่เลย กินแล้วนะ ไข่เน่า มันโหดร้ายมาก ไม่มีอะไรจะสูญเสียกับ รสไข่เน่านี้แล้วนะ ไข่เน่านี้โหดร้ายมากอ่ะ เหมือนกับ กลิ่นขึ้นจมูกขึ้นสมองเลย อันนี้พี่หญิงก็ลาไปก่อนนะคะ กับลูกอม Harry Potter นะ ลูกอม Harry Potter ทุกรสนะคะ ถ้าสนใจก็แวะมาที่ร้าน NC ได้นะ ร้านอยู่ตรงซอยอู่เรือค่ะ จังหวัดพังงา เปิดบริการ 8 โมงเช้าจนถึงทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยว พี่หญิงไปแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ลูกอม Harry Potter บ๊ายบาย